ในเมืองไทยยังมีหลายสถานที่ซ่อนเรื่องราวไว้มากกว่าที่เราเคยรู้ และวันนี้เราจะพาคุณไปดูเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ณสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย กลางผืนป่าใหญ่ของสุราษฎร์ธานี มีทะเลสาบสีมรกตที่เกิดจากการสร้างเขื่อนรัชประภา ผู้คนต่างเรียกกันว่า เขื่อนเชี่ยวหลาน หรือกุ้ยหลินเมืองไทย ที่นี่คือโลกอีกใบ
เทือกเขาหินปูนรูปร่างประหลาด ตั้งตระหง่านกลางผืนน้ำ สายหมอกไหลผ่านยอดเขา
เหมือนลมหายใจของธรรมชาติ และเสียงนกป่าก้องในยามเช้าทำให้เรารู้ว่าโลกยังสวยงามเสมอ
หลายสิบปีก่อน บริเวณนี้เคยเป็นหมู่บ้านและผืนป่า ก่อนจะจมลงใต้ผืนน้ำเพื่อกลายเป็นเขื่อน
ผู้คนเชื่อว่า ใต้ทะเลสาบยังมีวิญญาณของเมืองเก่า และเรื่องราวทั้งหมดถูกเก็บไว้ในความเงียบของผิวน้ำ
ยามเช้าเมื่อแสงแรกตกกระทบยอดภู คุณจะเห็นภาพที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ
เหมือนธรรมชาติกำลังวาดแสงขึ้นใหม่ทุกวัน ถ้าคุณเชื่อว่าบางสถานที่ยังคงจดจำเรื่องราวได้
แม้เวลาผ่านไป ฝากกดติดตามไว้ แล้วพบกันตอนหน้า